ไม่รู้เรื่องเลย
กระแสมา
ผมไม่ทราบครับแต่แต่ผมว่าไม่มี
อืม อืม
ตลกครับผม
อืม
ก็ไม่ได้เครียดอะไรเลยครับ
อยากจะพูดอะไรกับคนที่แบบ
I love you I love you จะบอกว่า
เฮ้ย
I love you นะก็ไม่อยากให้เครียดกันมากนะครับผมเรานั่งหน้าคอมมากไปอาจจะทำให้เราเมื่อย
อืม
เมื่อยหลังเมื่อยอะไรเราออกมายืดเส้นยืดสายบ้างนะครับผมแล้วก็ทำจิตใจให้สงบนะครับผมแต่ในเรื่องของล็อกเนี่ย
อืม
ผมไม่ทราบจริงๆผมไม่ใช่ ไม่ผมไม่ใช่กรรมการไม่ใช่ทีมงานไม่มีล็อกครับผมไม่รู้จักใครเลยครับผมมีแต่ตัวผม ไม่เครียดนะครับเพราะไม่มีล็อกหรอกครับ
ครับแต่ถ้ามัน อืม
ล็อกแล้วได้อะไรครับ
อืม
ล็อกแล้วเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้วัดนี่ที่ ที่เออเราได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วจะออกมามีงานหรือไม่มีงาน
อืม
มันสำคัญตรงที่ตัวเรามากกว่าออกมาแล้วเราทำอะไรบ้าง เรา เราได้รับโอกาสมาเราเต็มที่กับสิ่งที่เรามีไหม
อืม
เราลืมตัวไหม มันไม่ได้สำคัญเลยได้ที่หนึ่งใช่ว่าจะดัง